แทบไม่น่าเชื่อครับว่าการรับประทานกะเพราจะให้ประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายขนาดนี้ เราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY หากจะนึกถึงพืชผักสมุนไพรคู่ใจอันดับแรกๆที่หลายคนนึกถึง นั่นก็คือกระเพรานั่นเอง เพราะว่าเป็นเหมือนผักสมุนไพรที่ใช้ทำอาหารได้บ่อย เมนูประจำก็คือผัดกระเพรา ถึงแม้ว่าจะมีคนเคยบอกว่าเป็นเมนูสิ้นคิด แต่เชื่อหรือไม่เมนูผัดกระเพราเป็นเมนูยอดฮิตของเหล่าคนไทยทั้งชาติเลยก็ว่าได้ วันนี้เลยนำเอาเกร็ดความรู้ดีๆเกี่ยวกับประโยชน์และสรรพคุณของใบกระเพรามาฝากครับ รับรองว่าจะต้องถูกอกถูกใจสำหรับคนที่ชอบรับประทานใบกระเพราหรือชอบรับประทานผัดกระเพราอย่างแน่นอนครับ มาดูประโยชน์ในข้อแรกกัน ใบกระเพรามีสรรพคุณช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่น ช่วยในการป้องกันไข้หวัดได้ ประโยชน์ข้อนี้ถือได้ว่าเหมาะมากๆครับสำหรับการรับประทานกระเพราในช่วงต้นฤดูฝน หรือว่าช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส กระเพราจะช่วยทำให้ร่างกายเกิดความอบอุ่น แข็งแรง และห่างไกลจากโรคไข้หวัด ประโยชน์ข้อที่สอง กระเพรามีสรรพคุณช่วยในการบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน โดยใช้ใบกระเพราในส่วนยอดมาต้มน้ำดื่มครับ เพื่อบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ ประโยชน์ในข้อถัดมา ช่วยในการขับลมในกระเพาะอาหาร แก้อาการจุกเสียดแน่นท้อง การรับประทานกระเพราจะช่วยแก้อาการท้องอืด ท้องขึ้น จุกเสียด ปวดท้อง อีกทั้งยังช่วยในการย่อยอาหารได้ดีอีกด้วย ประโยชน์ข้อต่อมาถือได้ว่าเป็นพระเอกเลยครับ เพราะกระเพรามีส่วนช่วยในการลดระดับไขมันในร่างกาย ลดน้ำตาล ป้องกันเบาหวานได้ การรับประทานกระเพราเป็นประจำ มีส่วนช่วยในการลดระดับไขมัน และน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดีครับ เหมาะมากๆสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวาน และสามารถรับประทานกระเพราเป็นทางเลือกหนึ่งในการช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ประโยชน์ข้อถัดมา กระเพราช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรค นอกจากนี้ยังมีส่วนช่วยในการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์บางชนิด ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคได้อีกด้วย ไม่เพียงแต่ประเทศไทยเท่านั้นครับ ในต่างประเทศก็มีการใช้กระเพราเป็นยารักษาโรคกันอย่างกว้างขวาง ยกตัวอย่างเช่นประเทศอินเดียถือว่ากระเพราเป็นยารักษาโรค แล้วก็ยังเป็นราชินีแห่งสมุนไพรอีกด้วย เรียกว่าเป็นยาอายุวัฒนะเลยทีเดียว แล้วสำหรับเพื่อนๆ ชอบรับประทานกระเพราบ้างหรือไม่ หรือบ้านของใครปลูกกระเพราไว้เป็นพืชผักสวนครัว ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ เรื่องราวดีๆและประโยชน์ดีๆแบบนี้ยังมีอีกมากมายครับ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตาม และแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ